อ่ะเด็กๆและผู้ปกครองครับลองมาดูข้อสอบนะฮะเผื่อใครจะไปสอบ นะฮะเอามาเผยแพร่เป็นวิทยาทานเฉยๆนะผมก็เอาข้อสอบมาจากเขาเลยแหละนะครับ ของป.2 นะฮะพอดีทำ โหลดมาให้ลูกทำนะครับก็เลยพาเอามาเฉลยด้วยนะครับเป็น เรื่องที่เด็กๆของเราเรียนกันแล้วนั่นแหละนะครับลองดูแล้วกันว่าแต่ละอันเขาฝึกอะไรนะครับลองดูเช่นข้อ1นะฮะ จงหาค่าของ21บวก79บวก88บวก99บวก12บวก1มองเผินๆมันก็คือการบวกเลขธรรมดานะครับถ้าเกิดจะให้เด็กทำก็คือก็บวกกันธรรมดานั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรบวกไปเรื่อยๆแต่ว่าสำหรับเด็กที่มองออกเด็กที่ฝึกบ่อยๆนะฮะก็จะเจอ สมบัติของจำนวนเต็ม เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการสลับที่ถูกไหมครับถ้าบวกธรรมดาก็บวกได้แต่ถ้าเกิดสลับที่การบวกนะฮะ แล้วจะทำให้หาผลลัพธ์ได้ง่ายขึ้นอันนี้เด็กต้องทำคล่องนิดนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราจะจับคู่บวกเนาะเพื่อให้มันดูง่ายผมจะจับคู่21กับ79คู่นี้100เห็นนะฮะ ผมจะจับคู่88กับ12คู่นี้100และผมจะจับคู่99กับ1คู่นี้ก็100เห็นไหมฮะ ก็ได้คำตอบเป็นอะไรครับเป็น300เห็นไหมครับเพราะนั้นก็คำตอบก็ง่ายเลย อย่างนี้นะฮะต่อมาครับ ยกตัวอย่างเช่นดูนะครับแบบรูปครับอันนี้แบบรูปอันนี้เป็นเรื่องพีชคณิต แบบรูปเป็นเรื่องพีชคณิตนะครับลองดูนะว่าเขาถามว่าตัวที่24คืออะไรวิธีการง่ายของเด็กๆของพวกเราก็คือนับต่อไปถึง24ตัวนะครับซึ่งมันก็ไม่เยอะมากแต่ลองดูซิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในแบบรูปในชุดนี้นะครับลองดูนะฮะมี1มี1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมฮะ ถ้าผู้ปกครองหรือว่านักเรียนสังเกตดูเนี่ยนะครับเราจะมีตัวอักษรเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นชุดชุดละ7ตัว เห็นนะฮะเป็นชุดชุดละ7ตัวนะครับก็เริ่มต้นที่ A ครับสิ้นสุดที่ D ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเป็นชุดชุดละ7ตัวเนี่ย21ตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็เป็นอะไรครับตัวที่22คือ A ตัวที่23คือ B และตัวที่24ก็คือ B นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่24ก็เป็น B โอเคไหมฮะ โอเคนะครับก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่แต่จริงๆก็นับก็ได้ฮะนับเอาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ โอเคนะฮะสำหรับรูปสามเหลี่ยมลองดูจริงๆอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูเฉลยมานะฮะแล้วก็มั่นใจซะด้วยบางทีก็ผิดนะ <laughs> บางทีก็ผิดนะดูข้อ3ครับพวกเรา ดูข้อ3นะฮะ สำหรับข้อ3เนี่ย โจทย์ถามว่ามีรูปสามเหลี่ยมกี่รูปโจทย์แบบนี้เจอบ่อยมากนะครับวิธีการแบ่งฮะ วิธีการแบ่งเราจะดูจากเล็กไปใหญ่หรือจากใหญ่ไปเล็กก็ได้นะฮะลองดูเอาผมดูชิ้นนี้ก่อนรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่นี้ก่อนมีกี่รูปอันนี้รูปที่1นะครับ รูปสามเหลี่ยมที่2 3 4นะครับแล้วก็รูปนี้5นะครับ5นะ6 7 8 9 9นะฮะเพราะนั้นรูปนี้ครับในรูปนี้มี9รูปนะครับแล้วก็10เห็นไหมครับ10นะครับอันไหนอีก11นะครับอันนี้12นะครับแวบๆว่ารูปผมตอบผิดข้อนี้นะครับ ตอบ12นะฮะเนี่ยนับเวลานับเนี่ยครับนับจากใหญ่ไปเล็กก็ได้จากเล็กไปใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ต้องมองให้ครบนะฮะสำหรับเด็กป .1 ป .2 เนี่ยจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับโอเคนะฮะ2ข้อแล้ว3ข้อแล้วนะครับ อาเบิร์ตอ่านหนังสือเล่ม1อ่านไปแล้ว26หน้า ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของหนังสือเล่มนี้เพราะเรานึกออกนะฮะคือถ้าเกิดเป็นผู้ปกครองอ่ะเราโอเคแหละเราอ่านโจทย์ปุ๊บเรารู้แต่เราต้องอธิบายให้เด็กๆเราเข้าใจว่าคำว่าอ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ26หน้านี้มันคือครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งส่วนที่เหลือก็ต้องอีกเท่ากันนี่คือคำอธิบายนะฮะส่วนที่เหลือก็ต้องอีกเท่ากันเพราะฉะนั้นอ่านไปแล้ว26ส่วนที่เหลือก็ต้องอีก26นะฮะเด็กๆเด็กๆเขาอาจจะคิดว่าเอา26บวก26ก็ได้หรือ ครึ่งหนึ่งกับทั้งหมดนะฮะเด็กๆก็อาจจะคิดว่า26คูณ2ก็ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับโอเคนะฮะอันนี้ลองเอาไปอธิบายให้ เด็กๆฟังดูนะครับลองอีกสักข้อ2ข้อได้ไหม ผมก็ยังไม่ได้ทำมาก่อนนะเนี่ยท่อยาวชิ้นหนึ่ง ถูกตัดออกเป็นท่อสั้น4ท่อน ใช้เวลา6นาทีอ๋อถ้าตัดท่อยาวออกเป็น8ท่อน ต้องใช้เวลากี่นาทีเอาละ ตัดความหมายก็คือว่า ระยะเวลาของการตัดนะฮะอันนี้เป็นการเรียกว่าอะไรเป็นการเปรียบเทียบนะครับเป็นการเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดตัดท่อ4ท่อนเนี่ยใช้เวลา6นาทีนะครับ และถ้าเกิดตัดท่อออกเป็น8ท่อนเนี่ยจะใช้เวลากี่นาทีเหมือนจะเป็นเชาๆหน่อยๆด้วยซ้ำนะฮะเป็นปัญหาเชานะครับ เอาพวกเราลองนึกภาพดูสมมติเรามีท่อเนาะ สมมุติเรามีท่อขึ้นมานะครับเนี่ย ตัดท่อออกเป็น4ท่อนนะครับตัด4ท่อนนี่ตัดกี่ครั้ง ตัดกี่ครั้งครับ ตัด3ครั้งนะฮะตัด1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนี่ได้4ท่อน นั่นหมายความว่าตัดท่อ3ครั้งเนี่ยใช้เวลา6นาที นะฮะครั้งละ2นาที แล้วถ้าเกิดเขาต้องการ8ท่อนนะฮะอ่ะตัดเพิ่มเลยตอนนี้มี4แล้วนะถ้าเกิดจะตัดท่อออกเป็น4ท่อนต้องใช้เวลากี่นาที นะฮะคำถามคือตัดกี่ครั้งครั้งต่อมาครับ ครั้งที่ตอนนี้เรามี4เนาะเราก็แบ่งครึ่งนะฮะตัดเพิ่มอีก3ครั้งไหมฮะ1 2อ๋อตัดเพิ่มอีก4ครั้งโทษ3แล้วก็4นะฮะรวมเราตัดท่อทั้งสิ้น7ครั้ง ครั้งละ 2 นาที ข้อนี้ตอบ 14 ใครผิด เห็นไหมฮะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับโอเคนะผมมาสั้นๆเดี๋ยวกลัวคลิปจะยาวไปโอเคนะฮะสนใจลองทักถามเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมว่ามีอะไรก็จะช่วยดูนะครับไว้มีโอกาสได้เจอกัน